หูลายหูลายเลย น่ารักจัง ดูดิขุนเขา โอ้มีสองตัวเลยขุนเขาลูบหัวสองตัวก็ได้นะ ว้าว น่ารักจังเลย โอ้ยดูดิ น่ารักจังเลยลูก มันตัวนี้มานี่แพะนี่นี่นี่
มาที่คุณเขา
เฮ้ยเขาจุ๊บขุนเขาเหรอ
มันกินคนเขา ด้วยด้วยมันกินคนเขา
ใช่ โอ้ดูตรงนั้นเขากระโดดเขากระโดด กระโดดขึ้นไปกินอาหารเหรอนะดูดูดูเขาไปแล้ว โอ้โห ขุนเขาออกมาเร็ว ออกมามาเดินมาอยู่ทุ่งกว้างๆนี่มา ออกมาไหมขุนเขากลับมา
ทำไมเขาก็กินแล้วตัวหนึ่ง
เย่ เย่เขากินแล้วตัวหนึ่ง ว้าว ลูกแพะเดินมาหาขุนแล้ว ขุนลูบหัวได้นะ โอ้ ดีมาก ดีมาก เยี่ยมเลย เขาน่ารักไหมลูก
ได้ละ
<laughs> อันนี้แล้ว ลูกแพะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ขุนเขาลูบหัวได้นะ ลูกแพะน่ารัก ลูบหัวแพะด้วย ดูผมเขาสีน้ำตาลอันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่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  <laughs> เป็นไง ขนเขาเป็นยังไงลูก ขนนุ่มไหม โอ้ น้องขุนรักมากเลยเหรอ <laughs>
ทำไมมันไม่มาอีกอ่ะ
น้องขุนลูบท้องเขาสิ น่ารักมากเลย
กะทิ
ดูแพะน่ารักจังเลย <laughs> หัวชนกัน
น้องจะหอมแก้มแล้ว
เคย
<laughs> หอมแก้มขุนเลย โอ้ยดูดิเขารักขุนนะน่า น้องขุนรักไหม แพะน่ารักจังเลย เห็นไหมเขาหิวแล้วลูก เขาคิดว่าแม่จะเอา นมมาให้
ทำไมมันเหยียบแม่
เขากอดแม่ไง คือเขาวิ่งตามแม่เขาหิวนมเขาไม่กินหญ้าแล้วลูก
ไป ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย
แม่ อย่ามาขึ้นรถ แม่
ตรงนู้นเยอะแยะเลยนู่นเป็นฝูงเลย
มัน มันดักเขียวรถอีก
ครับ ไปขี่รถอีกไป น้องขุนพาเขาเดินไปเลย ไปแล้วขุนเขาเดินไปหาลูกแพะแล้ว โอ้ขุนเขาและลูกแพะของเขา ไม่ได้ผมเขาเหมือนผมขุนไหม
คนถ้าชาก็เป็นสิ่งดับมือของมัน
ใช่ครับ อืม
ใบเยยลงเลยใบเยยใบ
กะทิ
ใบ
ไปไหนให้เขาไปไหน
ทำไมมาไม่ลงใบ
หืม แพะไปแพะแพะแพะบอกตามมาตามมาตามมา ตามผมมา นู่นเลยนู่นไงเห็นฝูงเขาไหมลูกเห็นฝูงเขาไหมฝั่งนู้นน่ะนู่นน่ะ ฝูงแพะเต็มไปหมดเลย
มันมันต้องบอกของมัน
ไปแล้ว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  เอาวิ่งแข่งกันนะ โอ๊ยแม่วิ่งไม่ทันแน่เลย ไปแล้วแม่ไปแล้ว รอก่อนรอก่อนรอก่อนโอ้หิวหิวหิว อืม ขุนเขาเลาะก่อนนะครับ โอ้โหดูดิเขากินหญ้า
จะต้องไป
เต็มไปหมดเลยโอ้ ดูตัวนี้น้องขุนระวัง เขาไปหาเพื่อนๆเขาแล้วเห็นไหมนู่นน่ะโหมีหลาย มีหลายลายเลยอ่ะดูตัวนี้มีสีดำด้วยอยู่ข้างหลัง
หมา แบบได้ได้ได้ลูกหัวมัน
จะลูบหัวก็ตัวเมื่อกี้ไง ลูบหัวโอ้ดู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 
หมามันมาดูลูกแข
ใช
มั่นบอกว่ามันจะใบ
ครับโอ้ตรงนั้นเป็นบ้านแพะเหรอนะ ใช่มีบันไดด้วยโอ้เยอะแยะเลย บ้านแพะอ่ะ
แต่มันเป็นมันก็แค่ของมัน
เป็นอะไรนะครับเป็นคอกแพะ
หมามันมากัด
ไม่กัดหมาไม่กัดหรอกลูก เจ้าหมาชื่อกะทิ เป็นบอดี้การ์ดของแพะอุ้ยน้องขุนดูตัวนั้นตัวนี้ขนปุกปุยเลยดูหัวเขาสีขสีดำด้วยอ่ะ <laughs> ขุนเขาใจเย็นๆ
ลูกหัวมัน ไป
โอ้น้องขุนใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นแพะตกใจหมดแล้ว ในตัวนี้ตัวนี้รักน้องขุนมาก
ทำไมมันไม่มีแม่มัน
ตัวนี้เป็นแม่ หรือเป็นพ่อนะ
ไม่ทำไมมันไม่มีแม่อ่ะ
ดูสิ มีเขาก็มีแม่แล้วตัวนั้นหูลายตัวตัวนี้หูลายหูลายเลยน่ารักจัง ดูดิขุนเขา โอ้มีสองตัวเลยขุนเขาลูบหัวสองตัวก็ได้นะ ว้าวน่ารักจังเลย โอ้ยดูดิน่ารักจังเลยลูก มันตัวนี้มานี่แพะนี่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 
มาที่คุณเขา
เฮ้ยเขาจุ๊บขุนเขาเหรอ
มันคือคุณเขา
<laughs>
ด้วยด้วยมันกินขุนเขา
ใช่ โอ้ดูตรงนั้นเขากระโดดเขากระโดด กระโดดขึ้นไปกินอาหารเหรอนะ ตรงตรงโซนนี้เป็นโซนลูกแพะเห็นไหมเขาเรียกกันมา นู่นนะ โหเขานอนกินเลยอ่ะดูสิตัวนี้นอนกินเลยขุนเขามาดูดิแพะตัวนี้หัวดำ เห็นไหม
ด้วยก็เข้าไป
หนูจะเข้าไปทำไมอ่ะ
ก็เข้าไปดูให้ข้างในไง
ก็ได้นะ ดูโอ้โหดูเขาวิ่งมารับขุนอ่ะเขาบอกยินดีต้อนรับนะ ตัวนี้กลัวขุนนะใจเย็นๆหนู
เนี่ยมันแม่มันไม่กลัวคุณด่ะ
ใช่เพราะเขารักขุนไงเขาก็จะไม่กลัวขุนอ่ะ โอ้ แพะน่ารักจังเลยดูเขาคันจมูกเหมือนขุนเขาคันจมูกเลยตัวนั้นมาหาขุนแล้วอึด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 แต่เขาก็ยังกลัวอยู่ <laughs> ขุนเขา ขุนเขาระวังล้มหยุดหยุดหยุดระวังล้มครับ <laughs> ขุนเขาออกมาเร็วออกมามาเดินมาอยู่ทุ่งกว้างๆนี่มา ออกมาไหม ดูเขาจะกินอาหารแล้วน่ะ ว้าวเขาจะไปแล้วนะขุนออกมาออกมาตรงประตูครับ ขุนเขาออกมาตรงประตู
ไม่
แล้วหนูจะออกมาทางไหนแพะจะไปหมดแล้วนู่นเขาจะไปกินอาหารที่ทุ่งหญ้า สวยๆโอ้มีแมลงปอด้วย นี่เดี๋ยวขุนเขาจะมุดออกมาตรงนี้นะ มุดออกมาได้ไหม ไปดูเลย โอ้โหแพะเยอะแยะเป็นร้อยร้อยเลยอะ เห็นไหมหญ้าสูงใช่ไหม หญ้าสูงเลยคันขาแน่คุณเขา โอ้
แต่ถ้ามันเรียกมันก็โดนได้
เห็นไหมเห็นแต่ละตัวเขาจะป้ายสีไว้ไหมลูกป้ายสีที่ตัวแพะ
จะเดินถึงแล้วนะ
ใช่ใช่ ขุนเขาไปแล้วโอ้โห ไปอีกแล้ว น้องคุณ ขุนเขากลับมา หนูหนูตรงนั้นเป็นเขาเขามีนมนะน่าน้องขุนอย่าไปกวนเขาลูกแพะเขาต้องกินนมแม่นะเห็นไหมลูก
หนูจะไปลูกหัวมัน
ลูบหัวตัวที่ลูบได้ไง
ไหน
นี่ไงตัวนี้ไงมาหาแล้วเนี่ย โอ้ เนี่ยน่ารักไหม น่ารักมากๆเลยลูกแพะอะเห็นไหม
กินยา
กินหญ้าอยู่ กินหญ้าอยู่ น่ารักจังคุณเขาเอามา <laughs>
แต่นั่งตักแม่
นั่งตักแม่เลยเหรอ เอามา นั่งตักก็นั่ง เอา
มาดักกันมากันแน่ มันมาตั้งแต่คุณเขาของมัน
เห็นไหมเขากินหญ้าอยู่ลูก เห็นไหม อุ้ยดูดิเขากินหญ้าอย่างนี้เหรอ ดูสิ โอ้โห น้องขุนเขาได้จับแพะใกล้ๆเลยอะ ตัวนั้น เอาแม่นึกว่าเป็นนมไม่ใช่ อันจะจ่าฝูงหรือเปล่า ไข่ย้อยเชียว ดูสิ โอ้โห สวยมากเลยลูก
ทำไมไม่มาอ่ะ
ดูเราไปดูเขา น้องขุนเราไปดูเขากินหญ้าใกล้ๆไหม
แม่มันหนูจะนั่งจากแม่
นั่งไม่ได้แล้วแม่คันแล้วลูก อืม อืม ดูดูดูเขาดึงน้องขุนนั่งเบาๆ น้องขุนนั่งแล้วก็มองเขา ใช่ อย่ากวนเขานะ เขากำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลย ใช่ อย่างนั้นเลยลูก
เดี๋ยวมันเอาแบะแบะ
แพะร้องยังไง
แบะแบะ
ร้อง ร้องยังไงนะ
แบะแบะ
ยิ้มหวานสิ
ไม่เพ่เพ่เพ่มันไม่หวานอ่ะเพ่เพ่มันก็ยิ้มหวาน
เหรอ
ไม่มายิ้มหวาน นานมันยิ้มหวาน
เหรอ โอ้โห ลูบหัวเขายัง ลูบหัวเขายัง นี่ ผมเขามีนิดเดียว อู้ดูดิ เขากินอย่างอร่อยอร่อยเลยเห็นไหม เขาดึงแรงมาก อือหือ ตรงนี้ก็เต็มไปหมดเลย ตรงนั้นกำลังกิน เขากำลังกิน ลูก ลูกแพะกำลังกินนมแม่แพะเห็นไหม เห็นไหมลูก ดูดูดู เราจะไม่ไปกวนเขานะ เราอยู่ไกลๆ เห็นไหมน้องคุณเห็นไหม
ทำไมทำไมมันมันได้
ไปแล้ว ไม่ตายเห็นไหม ดูเขาเดินมาแล้ว ฝูงแพะกำลังเดินมา ระวังเขากินมือลูกนะ
จะมาก็กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดึงหาให้นะ
มาก็กินอันอันนี้ไหม
กินไหม ถามเขาสิ ดูตัวนั้น
อ่ะ ฮะฮะ
ไม่ใช่ <laughs> เขาอยากมาเล่นกล้องอะ ดูสิ เห็นไหม
มันอยากจะกินไหมหันหน้ามากินเลย
กินเลย โอเค <laughs> สนุกไหมครับ
อืม
สนุกสุดๆไปเลยนะ
อืม มันกินไหม
<laughs> โอ้
มันบอกจะกินอันนี้ไหม
ใช่อ่ะ
มันบอกจะกินอันนี้ไหม
ลองดู เขาจะกินไหม โอ้โห ดูดูดู ลมพัด ลมพัด ลมพัดขนเขาปลิวเลยอ่ะ
กินไหม
กินไหม เขากินไหม
กินไม่กินเลย มันจะกินไหม
น้องขุนลูบหัวเขาสิ เขาให้ลูบหัวนะ โอ้ย
ทำไมมันไม่กินหรอแม่
เขาหากินเองได้ไง เพราะว่าเยอะไงลูก เพราะว่ามีหญ้าเยอะแล้ว
ทำไมมันมันจะกินอันนี้ไหม
ลองดู ลองถามเขาดู กินไหม เขาต้องไม่หิวแน่เลย เขาอยากกินของเขาเองไงลูก
อย่ากิน
ไม่เป็นไร
ต้องกิน
<laughs>
กิน
ไม่เป็นไร ฮะ น้องขุน น้องขุนอยากให้เขากินของน้องขุนเหรอ อืม อุ้ย ตรงนั้นเป็นแพะที่กำลังให้นมลูก หนูเห็นไหม น่ะ เห็นเต้านมเขาไหมขุน ดูเต้านมอ่ะ โอ้ ไว้สำหรับให้ลูกแพะดูด แพะเยอะแยะเลย โอ้โห น้องขุนจับ จับหลังเขาไว้ไม่ปล่อยเลยนะ
ตรงตรงนี้มันมีเยอะเลย
ไหน มีเยอะเลยใช่ไหมดูสิ โอ้ อ่ะ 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 present หน่อยสิ อื้อหือ มีเยอะเลยเหรอ นู่น
มันเอามัดขนมัน
<laughs>
มัน เรามัดขนมันเขาเฉยๆ
ใช่
มันจะไปกินนมจากพ่อเต้าเต้าแม่มันเดียวแต่มันไม่ไม่ไม่ถึงเต้าแม่มันเลย
เหรอ ทำไมถึงไม่ถึงเต้าแม่ล่ะ เออ ไม่ใช่แม่มัน
อืมคือพ่อมัน
เรา ใช่ ไม่นะมันคือแม่ของอีกตัวหนึ่ง แพะก็จะกินแม่ของใครของมันไง เหมือนขุนนะ ก็กินนมแม่ขุน แพะก็ต้องกินนมแม่แพะไงครับ
แม่แม่จะเป็นสูสูสูตาตัวเล็กอย่างนี้เหรอ
ค่ะ เออ
แต่มันเป็นห้องมัน
ครับ
เป็นห้องมัน
พ่อมันเหรอ เป็นแม่ตรงนั้นมีเต้านมด้วยเห็นไหมเนี่ย มีลายจุดที่คอด้วยเห็นไหม แต่ตัวนี้ไม่มี ตัวที่น้องขุนจับเนี่ยไม่มี เวลาเขากินเขาทำหัวยังไง ยื้อยื้อ <laughs>
มัน
เวลาเขาดึงหญ้าเขาทำยังไงน้องขุนลองจำลองสิ ไหนลองทำให้แม่ดูสิ เออ เออ แล้วเวลาเขาดึงหญ้าล่ะ เขาดึงยังไง เออ อืม อืม
กินอันนี้ไหม มันไม่กินอ่ะ ไม่กินนะ
จับได้
ก็กินอันนี้หรือเปล่า ทำไมมันไม่กินล่ะแม่
เขากินอยู่นั่นไง
ทำไมมันไม่กินอันนี้น่ะ
อืม
กินอันนี้หรือเปล่า
ลองกินที่กินไหม เขากินไหม ระวังเขากัดมือนะลูก ขนเขาเป็นยังไงขนอะ นุ่มไหม ขนนุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มมากเลย
มาจะไปหาแม่คนเขาไปไปหาแม่คนเขาไหม มันจะไปหาแม่คนเขา
หามาหาแล้วเขามาหาแล้วเนี่ยแม่จับเขาแม่จับเขาเขาอยู่
ทำไมมาไม่มาใกล้ๆ
แม่เหรอ เอ้าแม่ก็อยาก อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
แม่ทำไมไม่ไม่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้สูงล่ะ
อ่ะอยู่ตรงนี้ นี่น้องขุน ตัวนี้เป็นจ่าฝูงหรือเป็นหัวหน้า นี่เห็นไหม นี่น้องขุนดูเขาตัวใหญ่มาก
นี่จะเป็นหัวหน้า
ไหนตัวไหนหัวหน้า
นี่ นี่หัวหน้า
ไหนตรงนั้นก็หัวหน้าเหรอ น้องขุนคิดว่าเขาจะเป็นหัวหน้าในอนาคตใช่ไหม
ลมจะไม่เข้าไปแบบนี้ไง
เนาะ อย่างนั้นเลยเหรอ ชูสองนิ้วให้แม่ถ่ายรูปหน่อย อันเดอร์เออเธอ หุ้ยตรงนั้นน่ะ เป็นแพะสีครีมอ่ะ น่ะ มีสีครีมสีดำ ตรงนั้นไงเห็นไหมน่ะ โอ้ ดีจังเลย ดูดูดูหน้าเขา ไม่มา หาน้องขุนเลยเห็นไหม <laughs>
แม่มัน มันไม่ ไม่เต้าด้วย
ไหน
นี่ไงเต้าเต้าไปดูในท้องลูกมันไง
เหรอ มีเต้าด้วยเหรอ
ทำไมมันมันไม่เต้าเท่าไหร่เลย
ใช่ครับ
มัน มันไม่เต้าด้วยนะ
ครับ
ตรงตรงว่ามันมีสีสีดำเยอะเลย
ไหนโอ้ ตรงนั้นมีสีดำด้วย แล้วก็มีสะแฝดสามด้วยตรงนั้นน่ะ เป็นแพะแฝดสามที่เขาอยู่ด้วยกันน่ะ แม่ไป แม่ไปดูก่อน ดูสิ
ไม่เจอลูกมัน
อือหือ
บนเลยนะ
คุณเขาจะทำอะไรน่ะ โอ้คุณเขาจะป้อน ป้อนหญ้าให้แพะเหรอ ถือไกลๆนะ
มันก็เขาไม่กินอ่ะ ทำไมเขาไม่กิน
เขายังไม่หิวหรือเปล่าลูก อุ้ยห้าโมงครึ่งแล้วนะเนี่ย
มันมันมันกินแล้วของคุณ
ฮะ
มันมันกินแล้วของคุณ
โอ้เย่เขากินหญ้าของน้องขุนแล้ว เย่ดีใจจังเลย
มันจะกินอะไรหรือเปล่านะแม่
ลองดูก็ได้
เราดูทำไม่ได้เลย
ไหนได้แม่ช่วยไหม แม่ช่วยมา อ่ะ
จะกินไหม
ลองดูได้นะ เขาจะกินไหมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากินของคุณแล้วงำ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 
ได้
ระวังระวังระวังมือ เย้
มากินเอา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 ไว้
กินอย่างอร่อยอร่อยเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เดี๋ยวแม่ติดให้ใหม่นี่นี่อยู่นี่ลูก
เอากินไหม
ดูสิตอนนี้เราอยู่เราอยู่ตรงนู้นน้องขุนน้องขุนมองดู โอ้โหเราอยู่ตรงท่ามกลางฝูงแพะล้อมรอบไปด้วยแพะเต็มไปหมดเลย ดูสิ
แม่เดินให้หน่อย
ได้ครับ ดูดูลูกแพะ
ดูข้างใจกินอันนี้ไหม
ลองดูเขาจะกินไหมนะ เอากินแล้ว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 งำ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 ดูดูดู
แม่ ดูอันนี้ให้หน่อย มันจะกินอันนี้ไหม
ลองดู เขาจะกินของน้องขุนไหมนะเฮ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้วงำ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 
แม่ขายทิ้ง
ไม่ขายหรอกเขาไม่ขายหรอก เย้ เออสนุกจัง สนุกไหมนี่นี่นี่
อันนี้ให้หน่อย
ได้ค่ะ โอ้ยตรงนั้นก็มากินอยู่ใกล้เราเต็มไปหมดเลยนี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้ มากินใกล้ๆเราเต็มไปหมดเลย
มันกกินหรือเปล่า เห็นไหมเขากินแล้ว
เย้เขากินแล้ว ดูสิ
ไม่ถึงอัน
จึ๊ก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 โอ้โหดูดูดูเขากินงำงำเลย
แม่ ดึงอันนี้ให้คน คนให้ให้หน่อย
นี่คนเขาได้แล้วนะ
เออ
นี่ป้อนแพะ โอ้โห อาหารแพะเต็มไปหมดเลย
ไปกิน
แพะชอบกินหญ้าเห็นไหมลูก ดูดูมีตัวอื่นๆเข้ามาใกล้ๆแล้วเขาอยาก <laughs> เขาเข้ามาใกล้ๆแล้ว
อืม
เอ้ยตัวนี้เข้ามาหาแล้ว
อืมอืมหนูจะไม่ได้เลย หนูบอดไม่ได้เลย บอดไม่ได้
อ้าว
ทำไม ทำไม ตัวตัวนี่มันมันมันกินได้ ทำไม ทำไมตัวนี้มันกินได้อ่ะ อือแม่กินให้หน่อย
นะครับ ดูดูดูโอ้ลูกแพะน่ารักจังอือหือ
จะกินอันนี้หรือเปล่า
ลองกินอันนี้หรือเปล่า
อืม ตัวนี้ชอบกินหรือเปล่า
ลองดู
ฮะกินหรือเปล่า
เขายังไม่เห็นนะลูก อ่ะเขากินแล้วเขาเห็นแล้วยังเขาเห็นแล้วยัง เย้เขากินแล้วงำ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 หน้าเขาเหมือนสุนัขเลยเนาะ <laughs>
แม่ ทำทำให้หน่อย
ทำอะไร
แม่เอาเอาแล้วให้ให้คน มันจะกินไหม กินไหม กินไหมกินไหม กินไหม กินแล้ว
เย้ งำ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 
มันกินไม่ได้เลย
มันกินไม่ได้เพราะมันแข็ง
แม่ทำให้หน่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแม่กำลังทำให้อยู่ แม่เขามันเรียกแม่แม่แม่ไปหมดแล้วไปฝั่งนู้นหมดแล้ว
อืออือ กินไหม อืออือ อือ อืออือ แม่ทำไมมันไม่กินอ่ะ
กินเดี๋ยวเขาก็กินเดี๋ยวแม่ป้อนให้ดูมา
อือแม่ อืม
เดี๋ยวเขาก็กินเดี๋ยวเขาก็กิน ดูนะเขากินไหมงำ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 เขากินด้วยแล้วเย่ ตัวนี้แหละนี่ก็กินงุมงุมงุม
กินไหม
อร่อยไหม
เพื่อเพื่อทำไมมันไม่มาอีกอ่ะ
เดี๋ยวเขากำลังไปกินฝั่งโน้นอยู่นู่น แพะไปกินฝั่งโน้นอยู่ครับ นู่นเต็มไปหมดเลย อ่ะ
อืม อืม จะกินหรือเปล่า
อ่ะลูกอ่ะ ขุนเขานี่นี่นี่ กินไหมครับ เขากินไหม
นี่ไงก็กินแล้ว
เย้ เย้เย้เขากินแล้ว งุบงุบงุบเลย
ข้าวหน่อย
นี่นะ
นี่ไงได้แล้ว
ว้าว ได้แล้วเหรอ
ได้
นู่นแพะกำลังกินอยู่ โอเค น้องขุนรูปหัวแพะกินพร้อมกันเลยน่ะ
อืมอืมทำไมมันไม่กินอ่ะ
กินแต่เขาก็กินครับ
อืม ทำไมเขาก็กินแล้วตัวหนึ่ง
เย่ เย่เขากินแล้วตัวหนึ่ง
กิน นะ มันไปกินสองตัวเลย นี่ไงก็กินแล้ว
เย่ บายบายแพะก่อน เรากลับแล้วลูก ไป
ไม่ ไม่